ส่ง PG1 มาแล้วนะครับ วันนี้ก็คือผู้ป่วยหนัก นี่รอ ไม่รู้ว่าล้อดุ้งหรือเปล่านะ ต้องมารื้อดูกันนะครับ หลักๆเลยก็ชุดหัวเนี่ยข้างหน้า เรียบร้อยแน่นอน ข้างหลังไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นี่ลาลามูเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่เอง มาจากแถวในเมืองแถวพระโขนงแถวอะไรนู่นนะ ไม่เดินเครื่องก็โอเคนะ ปากเท้าไม่งอ น่าจะชนนะอันเนี้ย นะฮะ ล้มขวา อ๋อมีรอยสองฝั่งเลยตีลังกาเลยมั้งสงสัย <laughs> อ่ะ เรามาไล่ดูกันอีกทีนึง อ่ะ นี่ครับด้านหน้าหาบิดให้ดูอีกฝั่งนะดูโช้คดิ นี่ คือเขาชอบพูดกันโช้คเป็นเลข8อะคือมันบิดไปคนละทางเงี้ย ล้อน้องบอกว่าไม่รู้ว่าดุ้งหรือเปล่านะน่าจะดุ้งหน่อยๆถ้าดุ้งหน่อยๆอาจจะดัดพอได้ถ้าเยอะนี่ไม่แนะนำให้ดัดนะ เดี๋ยวเราก็มารื้อดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นก็ ถือว่าการหนัก หัวก็แฮนด์ตรงนะเนี่ยหัวแฮนด์ตรงนะ แต่ว่าล้อเนี่ยมันไปคนละทางแผงคอ จะโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ย คิดว่าแผงคอไม่น่าโดนนะครับแต่ไงก็ต้องรื้อดูอีกทีหนึ่งหลักๆเลยคือแกนโช้คเนี่ย 100% แล้ว นะ ล้อมันบิดมาอย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหม ติดโช้คเลย แกนโช้คแกนล้อหน้านะครับ เบื้องต้นที่เท่าที่เห็น อันนี้ซ่อมตามงบนะ ซ่อมตามงบนะครับน้องมีงบจำกัด แฮนด์เนี่ยผมว่าน่าจะได้พอได้นะ หลักเลยที่เป็นน่าเป็นห่วงก็คือโครง ว่าชนอย่างเงี้ย โครงจะเป็นอะไรไหม แต่ดูแล้วถ้าแผงคอไม่เป็นไรโครงก็น่าจะรอด นะครับ โอเค เช็คเครื่องหน่อยเครื่องยังติดไหม โอเคนะก็เครื่องก็ติดดี เครื่องยังเงียบปกติคันนี้ก็คือคันที่ทำสเต็ป53 ไรเดอร์กับผมนี่แหละคันนี้เป็น53ที่ไม่เหมือน คันอื่นนะครับเป็น53ที่เรา เรียกว่า53 stage 2แล้วกันนะครับ stage 1ก็คือระดับหนึ่งละอันนี้ก็คือเป็น stage 2แต่รถคันนี้ไม่ได้มี speed อะไรมากมายนะยืนสเตอร์เดิมนะครับจะเป็นเน้นอัตราเร่งวิ่งในเมืองจูจ๊าดคันนี้ ท่อผ่าท่อก็ผ่าที่นี่นะครับ ท่อแท้ส่งไปผ่า มีล้อมีเสียงเหมือนย้อนว่ะเหมือนลมรั่ว ประมาณนี้ท่อเงียบ อ่ะเครื่องติดก็อย่างน้อยก็ไม่น่าห่วงเลย ระบบไฟยังติดไฟเฟยทำที่นี่หมดเลย ไฟต่ำ ไฟสูง ปิดไฟต่ำสูง เช็คก่อนเนาะ ไฟติดปกตินะรีไฟ เอามาติดปกติ ไฟเบรก ติดปกตินะครับ ก็ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่นะ เบรกมีตกมาหน่อยนะดูจากรอยหูกระจกก็ได้ ครับก้านไม่งองอไหมงอเว้ย งอนะก้านงอเลยนะโค้งลง โอเคนะแต่แฮนด์ไม่น่าห่วงเท่าไหร่น่าจะใช้ได้ หลักๆก็มีการเบรก แกนโช้คเดี๋ยวเราลื้อมาดูล้มฝั่งนี้น่าจะล้มแรงอยู่ละลายเลย โอเคมานี้แล้วกันรับรถนะครับ